ลุง
อืม
สรุปวิธีไล่ผีทำไงอะ
เออมีวิธีแล้วกันนะ
ก็บอกกันก่อนสิจะได้ช่วยกันได้
นี่มึงอย่าถามเยอะนี่โทรตามไอ้สินยัง
โทรแล้วเห็นว่ากำลังจะมา
อืมขายังบวมเลยวันนี้ อืม
อืม
อ้าวพ่อเรียกโป่งมีเรื่องอะไรอ่ะ
ว่าแล้วไม่พ้นพี่โป่ง
เออ คนกันเองมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันที่วะ
พ่อจะให้โป่งทำอะไรอ่ะ
ก็ทำตามวิชาที่มึงมีอ่ะอยากดูมันจะได้ผลไหม
อืมหลอกใช้ป่ะเนี่ยฮะ
ไม่รู้ว่าจะไม่ทำ
โอ้ยทำก็สภาพสักขนาดนี้สงสาร
งอแรง ยังบวมอยู่
นี่พ่อถ้าจะให้ทำอ่ะก็ต้องให้โป่งนั่งตั่งด้วยนะ
โอ้โหมึงนี่ได้คืบจะเอาศอก
นี่พ่อจะห่วงเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
นั่งตรงนี้แหละ
อืม
โอ้ย มาแล้วจ้า
อ้าวมาก็ดีแล้วนั่งลงเลย
อ้าว ก็ต้องนั่งอยู่แล้วเออมายืนพูดก็เมื่อยตายดิคนอ่ะใช่ปะล่ะ เอาประชุมอะไรกันอ่ะ
มานะ มานะ
ปานี
มานี่
โอ้มานะมาโทษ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 
ขัดกระตาเขาลุง
มึงก็มานะมีปานีด้วยไงอ๋อเอาเอาเอาโป่งพ่อโทษเออ
กลับแล้ว
ก่อน
เอาขอโทษขอโทษ
แต่ก็มีรอยยิ้ม อ้าวมานะมานี่มามีมาหามาเธอจ้าอยากเจอ
อืม มาแล้วหนังผีร้าย
อ่าน้องจะมาบอกสูตรกะเพราพี่เหรอ
นี่พี่จะตายเล่นจะเล่นอีก
อะไร
อ้าวคงเอาน้ำมนต์มา
โอ้มึงก็ใช้ครูอยู่นะขาเดินไม่ได้เนี่ย
โอ้ยก็พ่ออยู่ใกล้สุด
ก็อยู่หลังมึงนี่ไง
พี่ฟอร์ม
โอ้ย อ้าว
เออเออใช่ลำบากจริงด้วย
เอาเนี่ยวาง
ก็ถือได้แล้วนี่ไง อืม อันนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ถือไว้
ไม่ใช่
มึงทำอะไรเล่นแล้วผีก็ไม่กลัวหรอก เฮ้ย น้ำมนต์มึงได้ผลวะเฮ้ย
ได้ผลบ้าบออะไรล่ะสาดน้ำทำไมเนี่ยเปียกหมดแล้วยังไม่ถึงสงกรานต์เลย
เอา
ก็ฉันจะไล่แกออกไปยังไง ดูสิมากินอีสินน่ะจนหน้าหมดแล้ว
เพื่ออะไรวะ
เฮ้ยพี่แต่มันก็จริงนะพี่
น่ากลัว
ที่ผีทำพี่อะ
อืม
ฉันไม่ได้ทำ
มาปากแข็งนะหน้าไอ้สินช้ำเพราะอะไรอะฮะ
พี่นักเลงมันต้องมีบาดแผลอยู่แล้ว
นักเลงหรือโดนเมียต่อยเพราะหึงกันแน่เนี่ย
อ่ะ
เมียต่อย
เห็นด้วยเหรอ
เห็นนะสิ
เออแล้วก็มาให้สูตรกะเพราเขาฟรีเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่มีอะไรฉันก็แค่อยากให้พี่เขาขายดีๆน่ะ
พี่อย่าบอกนะว่าชอบพี่สินนะแล้วจะเอาพี่สินไปอยู่ด้วยเหมือนผีแม่ไม้เปล่า
โอ้ยแรงมากฉันยังโสดไม่มงไม่ไม่อะไร
น่าเสียดายนะตายทั้งที่ของตัวเองไม่ได้ใช้งานเลย
นี่ถามจริงเหรอพี่สินเขาก็ปากไม่ดีทำไมช่วยเขาอะ
หรือว่าต้องการร่างไอ้สิน
ร่างนี้เนี่ยเหรอฉันจะเอาไปทำไม
มาไม่ดี มันก็ต้องกลับแบบไม่ดีไป
ไปก็ได้เว้ยเปียกหมดแล้วเนี่ย
ทำไมน้ำมนต์มึงไม่ได้ไม่ได้ผลวะ
หรือว่าเขาจะมาดีจริงๆเหรอพ่อ
มันบอกว่าไม่มีผัวหรือว่ามันจะเอาไอ้สินไปอยู่จริงๆ
เออ ก็ดีเหมือนกันช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยด้วย
อืมเจ็บแล้วยังไม่สำนึกอีก
ไม่ได้ผลจริงเหรอ ไม่เป็นไรเลย
มันไม่เป็นหรอกพี่โป่งมันเปียก
กูโกรธตัวเองแล้วกูทำไมกูนั่งเฉย อืมจริงนะ
เข้าคาถาผิดแน่
เออไอ้สินนี่มึงยังใช้กระเพราสูตรเดิมไหมเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
เอ้า มึงไม่กลัวเลยเหรอเนี่ยฮะ
โหพี่ก็บอกแล้วไงน้องมันมาดีเออหัดฟังคนอื่นก็บ้างดิ
อืมปล่อยเขาลุงให้เขาคิดเอาเอง
เออ
พี่คะ กะเพราไก่กล่องหนึ่งค่ะ
เอ๊ะใช่หนูเปล่าที่มากินครั้งแล้วก็ที่อ้วกอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นไงมันมองเห็นข้าวมันมีอะไรไหมหรือว่ามันกินไปแล้วข้าวเข้าไปดงไปดิ้นในท้อง
ใช่ค่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วไง
อืม
กูบอกแล้วผีตัวนี้มาไม่ดี
หืมที่หนูบอกว่าดิ้นในท้องอ่ะลูกบิ่มเองค่ะนี่บิ่มก็เพิ่งรู้ตัวว่าท้องได้ห้าเดือนแล้ว
โอ้โหพี่รู้สึกช้าไปเปล่า
โอ้โหคือที่มาอ้วกครั้งนั้นคือแพ้ท้อง
ใช่ค่ะพี่นี่แฟนหนูอยากได้ลูกมากเลยนะคะนี่ก็ทำลูกกันทั้งวันไม่ได้นอนเลยอะค่ะ
มามาอวดเพื่ออะไรครับเนี่ย
เออพูดให้กูมีลมณ์ใช่งั้นแหละ
เอ้ยพี่จะเอากะเพราไก่ใช่ไหม
ค่ะ
แป๊บหนึ่งพี่
พี่นั่งรอนะ
เอาเชิญเลยครับ
เสร็จแล้วครับ
ขอบใจจ้ะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้ผัวได้เข้าไปต่อแข้งต่อขาไหม
ก็มาตลอดเลยนะคะ
อืม
อืม
นี่พร้อมโชว์ได้ตลอดเวลาเลย
ไม่ได้ขิงนะคะ
เออ
เรื่องจริงค่ะ
ครับครับ
ไปแล้วนะ
ครับผม
ไปเถอะ พูดไปพูดมาพากูมีอารมณ์ด้วยเนี่ยฮะ
เปิดเผยหมด
เออ
ถามอะไรก็บอกหมด
ไม่รู้จักกันด้วยนะ เออว่าแต่ผีเขาไม่ได้เป็นคนทำแล้วเขาต้องการอะไรอ่ะ
กูว่ามีข้อสุดท้ายแหละ
อะไร
ว่าผีมันแอบชอบกู
ใช่
อืม
หนูชอบพี่
อืม ไปเลยไหมล่ะ
อืมไม่ได้ชอบอย่างนั้นหนูชอบที่พี่เป็นคนดีน่ะ
คนดีตอนไหนอะ
ก็ที่ร้านเสริมสวยไงพี่พี่จำเด็กที่ขายพวงมาลัยได้ไหม
พวงมาลัยไหมครับพี่
ไม่ได้ขับรถ
พวงมาลัยไหว้พระครับพี่ ช่วยพวกผมซื้อหน่อยนะครับ
เท่าไหร่อะ
ยี่สิบบาทครับ
รับบัตรปะวะ
ไม่มีที่รูดครับ
พี่ไม่พกเงินสดด้วยเลย
งั้นแลกเป็นข้าวก็ได้ครับพี่
หิวดิ อ่ะ
ขอบคุณพี่สุดหล่อมากนะครับ
ถ้ากูไม่ให้เงินเขาก็ไม่เรียกกูงี้หรอกเพราะไหนเดี๋ยวบอกไม่มีลูกไง
ไม่ใช่ลูกนั่นน่ะน้องหนูหนูขอบคุณพี่มากเลยนะที่ให้ข้าวน้องหนูกินน่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรน้องปกติพี่ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ฉันก็เลยเอาสูตรกะเพรามาบอกพี่เพื่อเป็นการตอบแทนนี่ไง
เออแปลกผีเว้ย
อืมผีไม่แปลกพี่ศิลป์เนี่ยแปลก
นี่ ถ้าอยากทำดีแล้วก็ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมล่ะ
ให้ช่วยอะไรคะ
<coughs> ปลดหนี้หน่อยดิ
เออพอดีว่าบุญเต็มแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
อ่า
ทีเงี้ยรีบเชียร์หนีกูเลย
เออผมว่านะลุงต้องไปรับเลี้ยงน้องเขาอะเขาถึงจะช่วย
ทีนี้ก็มาแอบดูเป็นเมียหลวงอีกแล้ว
อ้าวนี่แสดงว่ามึงมีเมียน้อยจริงๆใช่ไหมมึงจะไปอยู่กับมันเลยไหมล่ะฮะ
โอ้ยคนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละเออผีก็ไปแล้วด้วย
มันจะไปได้ยังไงกูเห็นชอบกันมาหากันทุกคืนเลยพวกมึงอะ
กูบอกเขาไปแล้วบอกว่ากูมีแฟนแล้วแล้วกูรักมากด้วย
จริงอะ
เออถึงกูตายไปนะกูก็ยังยืนยันว่ากูยังรักมึง
อืมลุงเราไปที่อื่นไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปไปเอากะเพราไปอร่อยอร่อยจานหนึ่งไป
จิตใจ
อ้าวลุงไปไหนอะ
ไปตามหาเด็กขายพวงมาลัย
โอ้โหคนน่ากลัวกว่าผีเว้ย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด
คนมีคนสิ่งเยอะ
ถามพี่
ไปไหนอะ
จะตามหาเด็กขายพวงมาลัย เปลี่ยนสูตรกะเพราอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนไหนก็สูตรเดิมมาแหละ
ทำไมมันเงียบอ่ะ
คนเรามันจะกินกะเพราได้วันละมื้อเท่านั้นแหละใครไปกินทั้งวี่ทั้งวันมันเบื่อตายดิ
เกี่ยวมึงขี้เกียจหรือเปล่าเขาสั่งออเดอร์ไม่รับออเดอร์หรือเปล่า
โอ้ยว่าแต่ผมว่าตัวเองทำอะไรบ้างเถอะ
เออไม่ต้องเถียงกันหรอก เออผมว่าจะไปรับจ็อบเพิ่มนะ เผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
อืม เฮ้ย ขโมยแบบวะเนี่ย อีวิท มึงรีบมาร้านกูดิ ใครก็ไม่รู้มานอนในร้านกูเนี่ย ขโมยแน่ๆเลยมึงกูว่า มันคงจะเหนื่อยนะมึงแล้วก็เผลอหลับไปอะไรเงี้ยแบบในข่าวอะ เฮ้ยตื่นแล้วอีวิทย์
อ้าวพี่วิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตื่นแล้วเหรอ หลับสบายไหม
สบายครับ นี่ พี่โป่ง ไปดูพ่อหน่อยไป
โอ้ ไม่อยากยุ่งอ่ะไม่รู้แต่งตัวอะไร
ทำหมดทุกอย่างแล้วครับผมไม่เลือกงานจะไม่ยากจนแต่ถ้าเลือกใครสักคนต้องเป็นคุณ
ก็ต้องเข้าใจเศรษฐกิจมันแย่แต่ให้พ่อแม่ฉันได้อยู่สบายแล้วลูกน้อยทั้งชายและหญิงฉันจะต้องมีกินก่อนที่ฉันจะตายใครจะด่างมงายว่าโง่บัดเฉบัดโชแล้วจะไม่ละอายเพราะว่าความฝันที่สูงที่สุดก็คือครอบครัวฉันต้องอยู่สบายก็เลยพึ่งพาอาจารย์ที่ขลังที่ละที่ปงจานคงเห็นผลทันใจถวายปัจจัยเพื่อทำพิธีของการันตีในชาตินี้เห็นผลทันใดแต่ทำไปเอ๊ะมันแปลกๆแหวกๆมันตาโดนแหกเอ๊ะมันยังไงเอ้ามึงหลอกกูเหรอวะไอ้คงชีวิตของกูล่มจมมีแต่บันไลแล้ว อาจารย์คงโอมเพียงอาจารย์คงโอมเพียงอยากมีเงินรวยล้นฟ้าให้มาหา อาจารย์คง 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 โอมเพียง